ทุเรียนอีกแล้วค่ะทุกคน นี่แช่ตู้เย็นไว้นะคะ เนื้อนี่เย็นฉ่ำเลยค่ะ เย็นไม่พอนะคะ หวานด้วย หอมด้วยค่ะ ของชอบนะคะ ของโปรดใครๆหลายๆคนนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อฉ่ำมากๆเลย แบบละลายในปาก <laughs> เนี่ยค่ะ ของชอบนะคะ ทุเรียนหมอนทองนะคะ นี้เป็น อ่าของเอามาจากระยองค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคนกินไปฟินไปค่ะ หน้าก็จะกลมมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็คือ น่าจะเป็นทุเรียนแล้วค่ะ <laughs> หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะทุกคน ความอ้วนเอาไว้ทีหลังค่ะ กินไว้ก่อนนะคะ เนื้อกรอบนอกนุ่มในนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลยค่ะ กินแบบฟินๆค่ะ กินทุกวันไม่มีเบื่อเลยค่ะ เพราะว่าของชอบ ปอกแล้วเข้าตู้เย็นไว้เนี่ยค่ะ มันก็จะอร่อยแบบนี้ กินกับข้าวเหนียวยิ่งอร่อยค่ะทุกคน อร่อยมากๆ ฟินมาก